สวัสดีครับบุ้งครับวันนี้บุ้งจะเล่นเกม Roblox ครับโอเคมาเลย มา รอ เอาอะไรเนี่ย มาเย่เอา ปกติ โอเคมา โอเค นี่ใน map ที่ใจเล่นก็คือแบบนี้ อ่ะโอเคกดเลย โอเคกดตรงนี้ <sighs> เอ้าไม่เข้า เข้าไอ้นี่ เอามันเต็มอีก อ๋อมาแล้วเฮ้โอ้ย ไม่เอาไรเด็กดิ้งไม่เอาไรเด็กดิ้ง โอเคไม่ ไปจ้ะไปไกลๆจ้ะ ไปไกลๆเลยเอ้าโอเคบันชุกก่อน นี่ ไม่ใช่ ตรงนี้ไม่ใช่ นี่ นี่ไม่ใช่โอ้โห นี่โอเค นี่ นี่ครับ มาแล้วโอเค ไปที่ตา ตำรวจมาหน้าเลย ถอยใช้รถสุดหรูหนีแบบ ใช้อุปกรณ์อันนี้ เมื่อกี้มองเป็นหมาข้างบ้านเรื่องอะไรเนี่ย หมาข้างบ้าน ไปซื้อบ้านกะเรื่องเว็บ อันนี้ได้เหรอ ไอคนนี้ตา นี่ <sighs> นี่พอใจดิ อย่าเพิ่งโกรธ เอาแห้ง โอเคเท่หนัง ไรบ้าน ไรบ้านโอเคไร เพราะอันเอาปานบังอีกบ้านโอเค มันแห้งก็แบบนี้เลย โอเค สร้างเด้งด่ะ เด้งก็ทำง่ายๆก่อนอื่น มาที่นี่ก่อนนะครับ นี่ไป ขอเอา AirPad ก่อน ไปเป็นของบอกโทรศัพท์ด้วยเดี๋ยวโทรศัพท์ไม่ทับ หาเงินด้วยจะได้เอาไว้ซื้อ ไปหาเต็งที่แก เต็งกับเตียงนอน ไหนอะเต็งเต็งนี่นี่ เต็งเตียงนอน ลูกพวงสำหรับ ให้เราต้องเงิน เผื่อจะให้เด็กจนๆเป็นคนดีจริงๆเลย ถึงเราจะดูแบบไม่รวยเพราะว่าเป็นเต็งแบบนี้แต่เรารวยนะ แต่เราย้ายบ้านเฉยๆโอเคมา โอเค ถูกเลย ไปตา เอ๊ะนอนก่อนดีกว่า ไปข้างในดีกว่า เนี่ยข้างใน นี่ยังไงเนี่ย จะไม่เบิกออกมาเบิกเลย ชำนาญตัดใบไม้ทั้งบ้านเหรอ ใช่ตัดใบไม้ทั้งบ้าน ไปหาใบไม้ก่อนเอายากจะเบาเนี่ยใบไม้ข้างบ้านโอ้โห ไม่น่าแหละถึงบอกอะไรง่ายๆเพราะว่าเนี่ย สูงมากเลย เอ๊ะรู้จักใบไม้ข้างบ้านหนูดีๆ เอ๊ะแป๊บหนึ่ง ขอเอาที่ตักแป๊บ ตักใบไม้ข้างบ้าน นี่ตักใบไม้ข้างบ้าน ก่อนอื่น ใช้นี่กับไอ้นี่ก่อน เพื่อตอก ใบไม้ข้างบ้าน นี่ตอกหิน ไม่เกี่ยวจังเลย โอ้โหตอกไม่ได้โอเค ตรงนี้เป็นเขตก่อสร้างนะครับห้ามเข้ามาจากที เขตก่อสร้าง เขต แต่ต้องและทางนี้ต้องทำตัดต้นไม้ข้างบ้านดูครับ เป็นเรื่องอันตรายมาก ตั้งไอ้นี่เลย ไม่อันตรายเลย ตัดต้นไม้ข้างบ้าน เพราะว่ามันอาจจะตกแมปได้นะครับ นี่ตกแมปไหมเนี่ยจะบอกแมปไหม ไม่ตกโอเค ไม่ได้ แล้วเราจะเอามาเพื่อโอเคทำร้านเสร็จแล้วไปด่าวิ ฮูไปที่หอทานของเราเอ้ยไม่ใช่ เราอะไรบ้าน นี่นั่นนะนั่นนะเน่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  ที่ปะจุปะจุโอ้ เหมือนเราตัวเล็กยังไงก็ไม่รู้อะ ถ้าลองเทียบแบบคงปกติที่ มันรู้สึก เทียบตอน ทรเอะนอเทียบเกาะดอก คอรอเอะนอเทียบ โอ้ยไปหาคนยากเหมือนกัน เจอตรงนี้ ไปขโมยร้านดีไหมนี่ อยากขโมยโอ้โหสุดยอดอยากขโมยว่ะ เอ๊ะเอาอันนั้นก็แหละ อู้ มันคัน จ้ะปุ๊กกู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  เลี้ยวซ้ายไปให้แล้วอุ้ย อุ้ยอุ้ยชนโอ้โห ซิ่ง วิว วิว วิวหูแหลกด้วยเกมแหลก โอ้ยเร็วจีแรงมาก โอ้โหทำท่าดีจริงๆเลยสงสัยใส่น้ำมันหล่อเรื่อง บนล้อบ่อย ดีจริงๆเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย หูเบรก ปี ไอ้จกโอ้โห เอามันหายได้ไง เอา เจ้าของไปแล้วเจ้าของเอากลับบ้านแล้วโอเค ยึดของแล้วไปที่บ้านตัวเองล่ะ ไม่ที่เต็งเอ๊ะตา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 ดี จ้า เอาเอาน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 าจูจ้าจ้าจูจ้าโอ้ เหมือนว่าจะมีเด็กจนนะ พอดีช่วงนี้ พอดีช่วงนี้บุญไม่ดีอ่ะ ไม่ถึงในเรื่องจริง โหในเรื่องจริงด้วยช่วงนี้บุญไม่ดีแล้วสวัสดีทับไปแล้ว โอเค นี่ ปู หรือไปเล่นน้ำไม่ได้ จะตกลงมาแมปเลย นี่ โอ้โหโห เด้ง วิ่งวิ่งขึ้นไป โอ้โหว้าว น่าจะจูจู โอ้โห เดี๋ยวมันจะตกเลย โอ้โหจะตกนี่นายจะตก จะตก เป็นไงล่ะ น้ำแดกเตือนบ้านเสียงเมืองไหม ถ้าเป็นเรื่องจริงน่าจะมันน่าดูอ่ะ โห แล้วเป็นโจรขโมยนั่งไว้ที่ บ้านต้นไม้ตรงนั้นดีไหมเราเป็นโจรอ่ะ แต่ต้องออกมาจากตรงนี้ก่อนเพราะตรงนี้เป็นของเล็ก เล็ก เอ้ย วัด นี่ใครดิ โหน่ากลัว ไหลหน้าด้วยโอ้โหสงสัยอันนี้เป็นแก๊งผีมั้ง ผีที่ใหญ่ๆได้แหละโอ้ นี่ สี ไม่เข้าใจเป็นเด็กอยู่6 ขวบ กากูกากากูกู และเป็นอนุบาลสามอยู่ คนนี้ก็มีเด้ง ไม่ได้ไฮก่อน ไฮ โอเคไฮ นี่ นี่ไฮ เอ้าไม่ได้ โอ้ย จะไปเกมแนวโรเพย์ต้องชอบไปนี่ด้วยเนี่ย เซ็นเซอร์ซ้ำ โอ้ยไม่รู้บอกมันเซ็นเซอร์มั่วซั่วจังเลยอ่ะ โอ้ยเมื่อซั่วเยอะเหมือนกันเนี่ย ขนาดคำว่ายูไฮก็ไม่ได้อ่ะ ยูไฮ เพราะว่าไม่เข้าใจภาษา เพราะเป็นคนไทย นี่ไม่ลองจ้ะ นอน ดู AirPad ดู ก็เอ้ยกอไก่จอไข่ดีแล้ว โอ้โหอะไรเนี่ย มันไม่เห็นเลย มันไม่เห็น โอเคมาก่อนเลย มาที่นี่รอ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  รอรอรออีกรอรอทูรอรอดีรอ เผื่ออันนี้จะได้ เอาไม่ได้ด้วยโอเคไม่ได้ไม่ได้ เย้โอ้แค่นี้โอเค ไป ที่สองทางไม่ใช่ไรบ้าน
วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ
โอเค นี่อะไรเหรอ
บอกว่าวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ครับ
ทำไม
มันจะได้ลองดูวิดีโอก่อนไงลูก
โอเค เย้ไปอะไรดีนะไปว่ายน้ำในนี้ดี จะได้แต่โหไม่จมน้ำด้วยพีคโอ้ย โอ้ย อุ้ยโอ้โหนี่มันถึงน้ำปลอมชัดๆ มันจะเป็นสลามเอ๊ะสลามเอ๊ะดี มันจะเป็นสลามอ่ะ โอ้โห ดูเป็นน้ำกับแป้งข้าวโพดก็ได้ ให้วิ่งเดินได้ โอ้ย เดี๋ยวอะไรถึงแมปแหละเขาหน่อย วิวโอ้โหไม่แรงเลย ไปตั้งแต่ต้องแบบแรงสุดเกี่ยวไม่ใช่เหรอ อุ้ยโอ้โหสุดยอดอะ โหนรกจริงๆว่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหจะไป แรงจังนี่ ไม่ใช่อยู่ทั้งบังไหมเนี่ย ถึงผักทั้งแรง วิววิวอยู่ทั้งบนตรงไหนเนี่ย อุ้ยโหผักมาแรงมากอ่ะ หนูเป็นแมทต่อยไซตามะ บังได้เรื่องบังพังแรง โอ้บังพังแมง บังพังแมงเอาไม่แรงแหละ โอ้ย อ๋อก็กดตรงนี้อยู่ กดอยู่ เวสบีก โอ้ยอยาก โอ้โห ไม่ได้อย่างไร ฮาบู โอ้โหนี่มันจะใคร เอ๊ะข้างแคทเกมอยู่ ยาซี่โอ้โห โอ้โห ดีนะที่ไม่ใช่ โชตาจู โอ้โห ดีนะที่ไม่ที่ในเกมอะ ถ้าในเรื่องจริง เจอจู่แล้วเนี่ย โห โอ้โหมาโอ้โห แค่นี้เองฉันได้เพราะว่าฉันมีนี่ สามารถ แต่งนี่ได้ด้วยเพราะฉันมีอย่าลืมนะว่ามี Robux แต่มีแค่20ในหน้าใหญ่หน้าโอไหนมาล่ะ นี่มาโอเค ไอ้นี่ก่อน นี่โอเค แต่งมาทำเราชอบ นี่ ไอลายของ มาก่อน เอ๊ะขาว เป็นไงล่ะจะมาแต่งมาได้ เป็นไงล่ะขาว เจี๊ยบ ขาวมาก ขาว เอ๊ะลายดีไหม โอ้โหขาวทั้งตัวเลย โอ้ย ดีนะที่ฉันเท่ ให้ดู ว่าต้องซื้อ Robux ไม่ใช่ online dating แต่ไม่ดีเขา online dating เพราะว่าเขาโชว์ค่ะสาว รู้จักแต่งมิงม้าอยู่ในทองดี น่าสนใจดี ไม่เลยค่ะต้องเอาให้สีสดใสหน่อย นี่แหละ สีใส บายบายกูตาตาตาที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  เฮ้ย ตัวนี้ควบคุมไม่ได้เลยตรงเนี้ยโอ้โหทำใจชอบตัวเองด้วยแถมวิ่งหัวด้วยโอ้โหหวังว่าชมผู้ชมจะไม่ตาลายนะ เย่ไปจ้า โอ้ คนที่อยู่ข้างบน คนที่อยู่ข้างบนงานถ่ายคลิปเหมือนกันกับเราครับ ไม่รู้ว่าเกิดปัญหาอะไรหรือเปล่าครับโอเคไปดีกว่าครับ โอเคโอ้ย โอเคไหมจ้ะ มาจะเพิ่งเดินทางไปไหนนะอย่าตกไปนะ ตรงนี้น่าเป็นสุดขอบแบบนะเพราะว่าเคย หลังไม่แหละ ตรงนี้ เป็นสุดขอบแมปจะโชว์ให้ดู ว่ามันจะเป็นจริงๆ โอ้จ้าจูจ้าจ้าจ้าโหจริงด้วย แต่ขอขึ้นไปก่อน ขอใช้มังไตก่อนหามังไต นี่ไงมังไต นี่ขึ้นคออึ นอคึก นี่เนี่ยจริงด้วยมันต้องด้งแบบนี้แหละ เดี๋ยวจะให้ดูนี่เนี่ยจริงด้วย ว้าวอันไตโพสมีอะไรปะเนี่ย โอ้โห ถ้าจริงต้องมีอะไรเยอะเหมือนกันเนี่ยเขียวเยอะเลย โอ้โห เด็กเล็ก เล่นเป็นตำรวจเหรอโอ้ย โห ไม่ใช่เด็กเหรอ ที่เปล่าเด็ก เอาเข้าไม่ได้เหรอ เอาทำไมเข้าไม่ได้ล่ะ ก็เข้าได้ไม่ใช่เหรอหรือต้องมีประตู อีกมีกระตู้โอ้โหอะไรเนี่ย จมดิ่ง จมดิ่ง ขอเข้าไปด้วยตำรวจ โอ้โห เห็นว่ะ ไปไหนดูนู่น
คุณฟังก่อนลูกทดสอบดูก่อนนะ
เฮ้ยทดสอบทำไมอ่ะ
ไฟมันใหญ่ไปไงลูก
เฮ้ยต้องขยายตรงนี้ก่อน
ออกไง ออกไงครับออกไงครับ
นี่โอเค โอเคอันนี้ของ รอ ชอบใช่เปล่าแล้วไม่ดีง่ายยิงเลย